สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าเช้าเวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะๆกับพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนิยมชมชอบรับชมรับฟังติดตาม วันนี้กรณีกกอกเช่นเดิมค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยขึ้นหัวข้อค่ะพี่น้องค่ะตามที่ขึ้นหัวข้อเลยค่ะ ว่า อะไรเสาไฟอะไรเงิบใครเงิบจ๊ะ ขึ้นหัวข้อล่อตรีนจังนะ บักสุดหล่อ อย่างนี้ก็แล้วกันกับพี่น้องขาเช้ามาได้มีการเข้าทางดูข่าวอะไรยังไงหลายทางค่ะพี่น้องขาแล้วหนึ่งในนั้นก็มีการส่งข่าวมาทางฝ่ายยูทูบเบอร์ข้างกายถวายหัวประมาณละค่ะเกาะแดกอยู่แถวนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็เลยหยิบยกมาเพราะว่า เอฟ ซี มีการส่งมาทาง inbox ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาดามหน่อยขออนุญาตหยิบยกมาตามที่ขึ้นหัวข้อตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะอย่างนี้ค่ะพี่น้อง <coughs> บ้านของชัยพล ถ้าใครอาจจะไม่ได้ติดตามหรือค่ะบางบางบางทีมาดามหน่อยก็ไม่ได้ติดตามเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะถ้า เอฟ ซี ไม่มีการส่งมาทาง inbox มาดามหน่อยก็ค่อยไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารเท่าไหร่แต่พอเช้านี้ ฝ่าย เอฟ ซี ส่งมาทาง inbox ก็เลยได้หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังแต่มีการขึ้นหัวข้อเอาอย่างนี้กันแล้วกันกับพี่น้องค่ะการที่ขึ้นหัวข้อแค่นั้นน่ะคือ มาดามหน่อยจะเป็นคนที่แอนตี้ที่สุดในกรณีขึ้นหัวข้อหรือบางทีแล้วเราไม่ได้ไปอ่านหรอกเนื้อในบางทีเราไม่ได้ไปสนใจเนื้อในว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรยังไงแต่บางทีกระแสที่โด่งดังอยู่เนี่ยหยิบยกไปแล้วก็ไปขึ้นหัวข้อพอขึ้นหัวข้อแล้วมันก็เหมือนกับว่าบางครั้งล่อคนเข้าไปดูล่อคนเข้าไปฟังอะไรยังไงแต่เนื้อในไม่มีสาระอะไรมันก็มีอันนี้คือเป็นความคิดเป็น ความคิดเป็นไอเดียส่วนตัวของมาดามหน่อยก็แล้วกันขณะเดียวกันก็คือได้หยิบยกมาตรงนี้เหมือนกันมันก็มีช่องยูทูบเบอร์ข้างกายถวายหัวเกาะแดกอยู่ตรงนั้นกรณีเสาไฟชัยพลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่างนี้เราคร่าวๆก็คือมันจะมีอ่า เอฟ ซี มีใครสงสัยมีอะไรยังไงที่ออกทางสื่อมาหลายหลายฝ่ายที่สงสัยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะว่าเสาไฟที่ไปตั้งหน้าบ้านนั่นน่ะอาศัยเส้นใหญ่อะไรยังไงหรือเปล่าไปเอาเสาไฟมาทำไมเส้นใหญ่จังอะไรยังไง ที่หน้าบ้านชัยพลอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องคะมีเสาไฟต้นน้อยต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้นแหละค่ะซึ่งมันจะโยงมาจากเสาไฟแรงสูงเสาไฟใหญ่ของหลวงแต่เขาก็สามารถที่จะโยงมาเพื่อที่จะเอามาใส่บ้านตัวเองเพราะมันถือว่ามันไกลแล้วเขาก็ตั้งเสาขึ้นเพื่อที่จะโยงมาใส่บ้านตัวเองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นเป็นที่มาที่ไปจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไร อ่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกแต่มีมันจะมีคนสงสัยโอเคความสงสัยของคนมันก็เป็นปกติที่อ่าคนดังคนเด่นคนที่อยู่ในกระแสทำนู่นทำนี่มันก็แน่นอนล่ะค่ะพี่น้องคะก็หยิบยกมามาสอบมาถามกันมันก็ถือว่ามันไม่เป็นอะไรไม่มีปัญหาอะไรคุณ มีกระแสออกมาถ้าคุณเป็นต้นเรื่องถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในเรื่องอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ก็คือชัยพลเป็นเจ้าของคุณก็ออกมาตอบโต้หรือออกมาตอบข้อสงสัยอะไรยังไงมันก็เป็นปกติก็ถือว่าถูกต้องแหละค่ะพี่น้องคะมันไม่ได้มีอะไรแต่มันมีอะไรอยู่ตรงที่มีอะไรในกอไผ่อะไรยังไงในตรงที่ไอ้คนที่เอาไปขึ้นหัวข้ออย่างบักสุดหล่อที่มาดามหน่อยเอ่ยถึงเนี่ยก็เหมือนกันเอามาขึ้นหัวข้ออ้อประมาณว่าอุ้ยอ่าอะไรเสาไฟอ่าอะไรนะ เห็นไหมล่ะพอได้รับคำตอบแล้วเงิบเลยใครเงิบละมึงเออโอ้กูก็อยากถามหน่อยนะพี่น้องค่ะโอ้คืออันนี้ก็คือไม่ถูกกระบอกตา ไม่ต้องไม่ต้องดราม่ายาวก็คือไม่ถูกกระบอกตาไปขึ้นหัวข้อแบบนั้นใครเงิบอ่ะเสาไฟเอาแค่เสาไฟมาจะจะมาโยงมาตามกระแสมาเกาะกระแสนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเออเอาเสาไฟแต่เกาะกระแสกวนตรีนล่อตรีนค่ะพี่น้องค่ะอะไรเงิบใครเงิบประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะเหมือนกับว่ามีอะไรก็ตามพอมีคนสงสัยพอมีคนสงสัยแล้วชัยพลก็ออกมาตอบบอกว่าโอเคมันเป็นเสาไฟที่เขาดึงมาจากเสาใหญ่แค่มาตั้งเพราะว่าที่จะดึงไฟเข้าบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นปกติบ้านเรามันก็ทำกันอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรแต่เป็นว่าคุณอยู่ในสื่อคุณอยู่ในกระแสพอมีอะไรยังไงที่ผิดปกติเขาก็สงสัยก็เป็นปกติของคนสงสัยแต่ไอ้คนที่เอามาหยิบยกมาเป็นประเด็นเนี่ย มันจริงๆแล้วมันไม่มีมันมีไม่กี่คนที่สงสัยอธิบายก็จบอย่างที่ว่านะถือว่าชัดเจนมีไม่กี่คนสงสัยอธิบายก็จบเออโอเคชัยพลออกมาอธิบายมันก็ถือว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าจบแล้วแต่ไอ้คนที่เอามาขึ้นมาขยายมากระพือฮือหืมเอามาตีโพยตีพายนี่ไอ้บักสุดหล่อที่มาดามหน่อยพูดนี่แหละค่ะไอ้บักสุดหล่อนี่แหละนะเอามาขึ้นหัวข้อได้ดูได้ฟังแล้วโอ้มันก็อเนจอนาถสมเพชเหลือเกินเงิบเพิ่นว่าพี่น้องค่ะไม่พอใจคำว่าอะไรเงิบนี่แหละพี่น้องค่ะโอ้ยพอมีเรื่องเสาไฟขึ้นมาก็หยิบยกประเด็นเพื่อที่จะมาสร้างกระแสมาพูดมาคุยอะไรนั่นน่ะจุ้ยปัญญาอ่อนซีดีเนาะบักสุดหล่อนะอันนี้บอกว่าบักสุดหล่อกันแล้วกันอะไรเงิบเหรอเอออะไรคือเงิบอ่ะคนเขาสงสัยเพราะหนึ่งละชัยพลเขาเป็นคนที่อยู่ในกระแสมาตั้งแต่ต้นเป็นปีแล้วไม่ว่าจะเป็นคดีจะเป็นไปตามนั้นอะไรยังไงมันก็เป็นคดีมันก็เป็นสิ่งที่ผู้คนเขาติดตามสงสัยสงสัยด้านถูกด้านผิดอะไรยังไงด้านบวกด้านลบมันก็ว่าไปเพราะคุณเป็นคนที่อยู่ในกระแสอย่างที่ว่าเราก็ต้องมึงก็ไม่ยอมรับเลยเหรอเออพอหลังจากนั้นอ่ะมีคนสงสัยเรื่องไม่กี่คนเองหรอกสงสัยเรื่องเสาไฟฟ้าตั้งหน้าบ้านชัยพลก็ออกมาตอบมันก็ถือว่าโอเคอะไรยังไงแต่ไอคนที่เอาไปตีโพยตีพายไปขึ้นหัวข้อ เงิบไหมล่ะเสาไฟนั่นน่ะเออเสาไฟก็เงิบอะไรยังไง หรือไม่ก็โอ้ยคนที่ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดเสาไฟก็ผิดอะไรทำนองนั้นเอ้ยพวกมึงนี่มาขึ้นหัวข้อล่อตรีนเหลือเกินในจากกูนะเอออันนี้จากหม่อมแม่นี่แหละนะเออมันขึ้น ล่อตีนเอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาคุยคุยกันในการไลฟ์สดในไม่กี่ชั่วโมงต่อไปนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะโอเค ขอบคุณฝากไปถึงหน่อยแล้วกันเออขึ้นหัวข้ออะไรเงิบ ใครเงิบเออขึ้นหัวข้อแบบนี้ล่อตรีนนะบักสุดหล่อโอเค เรามาติดตามกันตอนไลฟ์สดกับพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ